เพียงการเดินทางเพียงหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปีมันมีความหมาย ทำให้เติบโตเรียนรู้เข้าใจได้มากกว่า
การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ
การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ ในสิ่งนั้น
ความเชื่อ ความหวังใจ ความรัก แต่ความรักนั้นใหญ่ที่สุด นิยามความรักมีมากมายในโลกนี้ แต่บ่าวสาวคู่นี้ใช้ความจริงของพระเจ้าเป็นหลักการเพราะอะไร เรามารู้จักทั้งสองด้วยกันครับ เริ่มต้นที่เจ้าบ่าว คุณต้อม จารุพงษ์ เกตชม เกิดและเติบโตในจังหวัดชลบุรี เรียนจบการศึกษาชั้นมัธยม จากโรงเรียนดาราสมุทรศรีราชา และระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยบูรพา บางแสน เป็นลูกชายคนเดียวในบรรดาพี่น้องสองคนของคุณพ่อบรรทม และคุณแม่วารีเกตชม ส่วนเจ้าสาวของเรา คุณพลอยไพลินกำลังหาร เกิดในจังหวัดตรัง เติบโตขึ้นในจังหวัดราชบุรี และมาจบการศึกษาชั้นมัธยมที่โรงเรียนตรังคริสเตียนศึกษา กระทั่งระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ศรีราชา เป็นลูกสาวคนเดียวของคุณพ่อธีรยุทธและคุณแม่ยุรีชูด้วง เติบโตขึ้นโดยมีคุณน้าชนะชูด้วง เป็นผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังของเธอด้วย แม้อยู่ห่างไกล เติบโตกันคนละที่ แล้วใครเป็นผู้เริ่มต้นให้ทั้งสองมาพบกัน เรามาพบคำตอบด้วยกันครับ ต้อมเมื่อตอนปี 3ยังไม่รู้จักพระเจ้านั้น เคยอกหักนั่งเศร้าริมระเบียงหอ มองไปบนฟ้ามีคำถามในใจ ว่าโลกนี้มีรักแท้อยู่จริงไหม แน่นอนไม่ได้คำตอบอะไร จนกระทั่งปี 4 มีคนชวนไปโบสถ์บอกพระเยซูช่วยได้ ด้วยความสงสัยเลยไปโบสถ์วันอาทิตย์ เมื่อไปครั้งแรกก็พบว่าที่นี่อบอุ่นมากเลยตัดสินใจเชื่อพระเยซูดู คำอธิษฐานหนึ่งในนั้นคือ ขอไม่เสียใจเรื่องความรักอีกแล้วได้ไหมพระเจ้า ขอคู่น้ำพระทัยเท่านั้นได้ไหมพระเจ้า จนกระทั่งมาเจอ พลอย น้องม.เกษตรปี 2 ครั้งแรกก็ยังคิดเพียงพี่น้อง แต่วันหนึ่ง ในขณะทานอาหารกลางวันด้วยกันในโบสถ์ เสียงหนึ่งบอกในใจเบาๆ เป็นคำตอบของคำอธิษฐานที่รออยู่ คนนี้แหละคู่น้ำพระทัย หลังจากนั้นก็อธิษฐานมาตลอด7 ปี นอกจากพระเจ้าและต้อมก็ไม่มีใครรู้แม้กระทั่งตัวพลอยเอง พลอยเป็นคริสเตียนตั้งแต่เด็ก คุณแม่พาไปโบสถ์ทุกสัปดาห์จนจบมัธยมศึกษา เข้ามหาวิทยาลัยก็ยังคงไปโบสถ์และเป็นสมาชิกชมรมคริสเตียนของมหาวิทยาลัย ย้อนกลับไปในอดีตตั้งแต่เด็ก พลอยก็ยังไม่เคยมีแฟน มีความกลัวที่จะผิดหวัง พลอยจึงอธิษฐานกับพระเจ้ามาตลอด ขอพบเจอคู่น้ำพระทัย ระหว่างอยู่ในมหาวิทยาลัย ทำให้พลอยรู้จักพี่น้องหลายคน หนึ่งในนั้นคือพี่ต้อม และได้ร่วมรับใช้พระเจ้าด้วยกัน ได้รู้จักเห็นชีวิตกันและกันในเวลานั้น พลอยก็ไม่ได้คิดไปเกินคำว่าพี่น้อง แม้ต่างคนต่างสไตล์ แต่ลึกๆในใจก็มีความผูกพันกับผู้ชายคนนี้ และอยู่ในคำอธิษฐานเสมอ คืนหนึ่ง พลอยฝันว่าได้ใส่ชุดเจ้าสาว แต่ในฝันไม่เห็นว่าเจ้าบ่าวคือใคร เวลาเนิ่นนานถึง7 ปีที่เฝ้าคอยอธิษฐาน นอกจากรับใช้พระเจ้าร่วมกัน พี่ต้อมเองก็เป็นพี่ที่คอยดูแลเอาใจใส่อย่างดี ปรึกษากันได้เกือบทุกเรื่อง และเป็นอีกครั้งในคืนหนึ่ง พลอยฝันเหมือนเคยว่าได้ใส่ชุดเจ้าสาว แต่ในฝันครั้งที่สองนี้ ได้เห็นหน้าเจ้าบ่าวที่หันหน้ามาเพื่อจับมือพลอย ในฝันนั้นคือพี่ต้อม จนถึงเวลาทั้งสองคนต่างอธิษฐานถามพระเจ้าแล้วว่า เวลาไหนที่ควรจะบอกความในใจต่อกัน 1 มกราคม 2021 ก็เริ่มความสัมพันธ์ที่มากกว่าพี่น้อง ตกลงหมั้นกันในพิธีหมั้นศักดิ์สิทธิ์ วันที่ 27 กุมภาพันธ์ในปีนั้นนั่นเอง และจนมาถึงวันนี้ที่รอคอย พิธีสมรสศักดิ์สิทธิ์ของทั้งสองคน ถ้าไม่มีความรักของพระเจ้า ทุกอย่างก็ไม่อาจเกิดขึ้นได้ ขอบคุณพระเจ้า